เนี่ยค่ะวัดดอนรักสงขลาบ้านหญิงเรียกอีกชื่อหนึ่งวัดใต้ค่ะเพื่อนๆ ตอนเด็กๆหญิงชอบมาเล่นในวัดเนี่ยค่ะ เพราะว่าบ้านยายหญิงอยู่หน้าวัดดอนรักเนี่ยค่ะเพื่อนๆมาใส่บาตรวันพุธนะคะ วันนี้ก็มี หมี่กะทิข้าว พะแนงหมูไข่พะโล้แป้งข้าวหมาก แล้วก็มีข้าวเหนียวปิ้ง ไหมเขาซื้อมาจากสถิงพระ แล้วก็มี ขนมปังแครกเกอร์มองคีสนะคะ และมีขนมกอและนี่แม่หญิงชอบมากเลยค่ะ ขนมกอและเนี่ยค่ะ แล้วก็มีมันฝรั่งเล ทู in วัน รสเดิมรสกุ้งเผารสน้ำจิ้มซีฟู้ด เพราะว่าหญิงซื้อมาเป็นกล่องๆใหญ่ๆ แล้วก็มีไวตามิลเจค่ะ มีน้ำเปล่า มีไมโลนะคะ มีขนมจากค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ขอไปใส่ กันเลยนะคะ ไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคไร้ภัย มั่งมีสีสุขบุญรักษาค่ะ
น้ำโซได้
เนี่ย ได้ได้ใบตำลึงจากบนเขามายอดตำลึงแล้วก็ดอกไม้นี่คะ ดอกออมแซบสวยๆค่ะ ดูสิคะสีม่วง
เบญจรงค์กับออมแซบหรือเบญจรงค์
อ๋อ ออมแซบหรือเบญจรงค์เหรอคะพี่พร
ค่ะ
โอ้ย ได้ไปทำต้มตำลึงแล้ววันนี้
อืมเอาไปแกงเลียงค่ะเอาไปเลียงเลียงค่ะ
ดูสิคะอุดมสมบูรณ์ขนาดไหน เขาน้อยสงขลาบ้านหญิงวันพุธค่ะ
เออ
ไปใส่บาตรมาแล้วนะคะ นี่หญิงก็มาเดินขึ้นเขา เพื่อนๆ เพื่อสุขภาพนะคะ มาค่ะ มาเดินออกกำลังกายกินลมชมวิวกับพี่หญิงสงขลากันนะคะเพื่อนๆ ไปค่ะ ลุย วันพุธค่ะ
ทะเลนี้เอ่ยช่างงามหนักหนา
ไปใส่บาตรมาแล้วนะคะ
คลื่นลมโชยมาหมู่ปลาว่ายดูสวยดี
หญิงมาเดินขึ้นเขาแล้วค่ะ เขาน้อยสงขลาบ้านหญิง เริ่มมีเยอะแล้วค่ะเป็นลิบๆนะคะเพื่อนๆมาค่ะ
สงขลา ทะเลงามชื่นชีวี กลิ่นสารพี หอมยวนใจนี้ดังว่า
มาเดินออกกำลังกายกินลมชมวิวกับพี่หญิงสงขลา
ทะเล นี้เอ่ยช่างงามสุดแส
บนเขาน้อยสงขลาบ้านหญิง
น เปรียบดังเมืองแม
ดูสิคะ
นหมู่เรือแล่นใบหาปลา
มาทุกวันหญิงก็ถ่ายทุกวันเลยค่ะ
มองไป ลิบไกลจนสุดในตา
เออดูสิคะ ว่ามันสวยอะค่ะ
นั่นเรือสินค้า เข้ามาเทียบที่ริมฝั่ง
หญิงมาทุกวันหญิงมาถ่ายทุกวันเลยค่ะ
แหล
สวยอะค่ะเพื่อนๆ
มสนงามยามจันทร์ส่องคลื่นคะนองอยู่คำเช้าดูหาดทรายขาวเสียจัง
ดูสิคะขึ้นมาเที่ยวเขาน้อยสงขลาบ้านหญิง
สนลู สายลมกูชวนฟังกระซิบสั่งว่ายังไม่ลืมสงขลา
เขาน้อยนี่ก็จะมีลิงโอ้เดี๋ยวเอาข้าวไปให้น้องหมาที่กรมหลวงกันนะลูก น้องโก้ไปกับแม่นะลูกนะ <laughs> โอ้ยแม่เหงื่อแตกหมดแล้วเหงื่อเพรื่อวันนี้แม่เหงื่อเพรื่อแม่ไม่ค่อยบายลูก <laughs> เหงื่อเพรื่อหมดแล้ว <laughs> แม่เป็นไข้แม่ไม่บายแม่กลัวแม่เหงื่อเพรื่อหมดแล้วลูกเออ เดี๋ยวเราเอาข้าวไปให้น้องหมาที่กรมหลวงกันนะน้องโกนะ น้องโกต้องดูแลแม่ด้วยนะแม่ไม่ค่อยบายตอนนี้แม่ <sighs> เพิ่งส่างไข้ โกดูแลแม่ด้วยนะน้องโกดูแลแม่ด้วยนะ โกดูแลแม่ด้วยนะแม่เพิ่งส่างไข้ น้องโกต้องดูแลแม่ด้วยนะ เออ เข้ามาให้น้องหมาที่กรมหลวงมากับน้องโก้วันนี้แม่มากับน้องโก้ แม่เอาข้าวมาให้น้องหมาเด็กๆที่กรมหลวงวันนี้แม่มากับน้องโก้ เร็วๆเร็วน้องโก้เร็ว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 เข้าเร็วลูกเร็ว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 เดี๋ยวฝนตกมาลูกเร็วเร็วเข้า แม่พามาแม่เอาข้าวมาให้ เด็กๆกับน้องโก้วันนี้น้องโก้พาแม่มา เร็ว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 น้องโก้น้องโก้ดูแลแม่ด้วยนะ แม่ไม่ค่อยสบายแม่เพิ่งส่างไข้น้องโก้ดูแลแม่ด้วยนะเร็ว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 ลูกก่อนฝนจะตกนะลูกนะ เร็ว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  เอาข้าวมาให้ลูกหมากับน้องโก้น้องโก้ของแม่พาแม่มาเอาข้าวมาให้เด็กๆ เด็กๆเหลือสองตัวแล้วสองตัวไม่รู้หายไปไหนพี่ไปไหนมีเหลืออยู่สองตัวแล้วเหลือชานมไก่ ลาเต้ หายไปไหนอีกสองตัว ชานมมากินข้าวลูกกินข้าวลูกชานม ป๊อฟฟี่ลาเต้ไปไหนไอลาเต้อยู่ชานมอยู่ แต่ คอฟฟี่โกปี้ไม่รู้หายไปไหน อ่าดูสิ จะพามาดูชุมชนมัสยิดแถวบ้านบนนะคะเพื่อนๆที่บ้านบนนั่นมัสยิดมัสยิดแถวบ้านบนนะคะ เนี่ยมัสยิดแถวบ้านบนสงขลาบ้านหญิงพาเที่ยวนะคะมัสยิดบ้านบนนะคะตรงเนี้ยเขาเรียกว่าบ้านบนสงขลาบ้านหญิง ให้แขกพี่น้องกันนะคะ เห็นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนี่ตรงเนี้ยบ้านบนพ่อหญิงชอบพามากินน้ำชา มากิน มาดูหนังที่วิกบ้านวิกบนนี้ เนี่ยคะ มัสยิด อุศาสนาอิสลามนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ มัสยิดบ้านบนนี่เห็นตั้งแต่เด็กๆแล้วเพื่อนๆงดงามค่ะ งดงามมาก มัสยิดบ้านบนสงขลาบ้านหญิง สิคะ งดงามอยู่กันอย่างพี่ๆน้องๆค่ะ ฮะมัสยิดแถวบ้านบน เห็นมาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะมัสยิดแถวบ้านบนตรงนี้นะคะ เป็นถิ่น แขกของสงขลานะคะ นี่ก็บ้านบนค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะบ้านบนงดงาม งดงามมากค่ะเพื่อนๆ หนูเห็นมาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะเพื่อน มัสยิดบ้านบนเนี่ยค่ะ เขามีสัญลักษณ์ฮาลาลด้วยนะคะเพื่อนๆที่มัสยิดบ้านบนสงขลาบ้านหญิงนะคะหญิงเด็กๆนะคะเพื่อนๆตรงข้ามมัสยิดเนี่ยจะมีวิกหนังโรงหนังชื่อวิกสหะค่ะเพื่อนๆหรือวิกบนวิกบนเนี่ยพ่อหญิงชอบพามาดูตอนเด็กๆค่ะเพื่อนๆบ้านบนนี่นะคะตรงนี้ถ้ามากินอาหารนะคะมีร้านกาแฟเนี่ยหาง่ายหากินง่ายค่ะร้านเนี่ยเป็นร้านลูกของเพื่อนแม่ ลูกของน้ามูนะเพื่อนสนิทแม่อีกคนนึงเหมือนกันนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะมากินหากินง่ายค่ะ มาจะกินอาหาร อิสลามนะคะ ง่ายๆร้านกาแฟนี่ค่ะอยู่ข้างมัสยิดมัสยิดเนี่ยค่ะ เพื่อนๆอยู่มานานแล้วเนี่ยมัสยิดบ้านบน หากินง่ายค่ะของเขิงอะไร ไม่ต้องหายาก นี่ค่ะ มากินร้านกาแฟนี่ ง่ายๆ นี่ข้าวเหนียวหัวแกงโบราณ ข้าวเหนียวหน้าสังขยาข้าวเหนียวหน้ามะพร้าวนี่ร้านเนี้ยร้านเนี้ยแม่ก็ชอบกินตั้งแต่สมัยเด็กๆแม่ก็ชอบให้มาซื้อร้านนี้ค่ะเพื่อนๆ ข้าวเหนียวหัวแกงข้าวเหนียวหรือเรียกอย่างข้าวเหนียวหัวคั่ว ขายอยู่แถวบ้านบนค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะข้าวเหนียวหัวคั่วข้าวเหนียวหัวแกง ร้านนี้อร่อย
สีเหลืองเป็นอะไร
ค่ะเนาะ มาแล้วนะคะเพื่อนๆข้าวเหนียวหัวคั่วหรือข้าวเหนียวหัวแกงเจ้าโบราณไปฝากคนแก่ ซื้อไปฝากคนแก่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะป้าพร หญิงซื้อนี่ข้าวเหนียวหัวแกงค่ะ มาจากบ้านบนนะป้าพร ซื้อมาฝากค่ะ ข้าวเหนียวหัวแกง หรืออีกอย่างหนึ่งข้าวเหนียวหัวคั่ว <laughs> เรียกอย่างว่าข้าวเหนียวหัวคั่ว ซื้อมาจากบ้านบนค่ะ หวัน ของนั้นนะชื่อร้านกับป้า ลูกป้ามุนนะเพื่อนแม่ค่ะ นี่ค่ะป้าพร ข้าวเหนียวหัวคั่วหัวแกงข้าวเหนียวร้านนี้แม่ให้หญิงไปซื้อประจำชื่อร้านพี่ไก่ตรงบ้านบนนั้นป้าพร ขายมั่งไม่ขายมั่งเหมือนกัน <laughs> วันนี้หญิงเห็นเขาขายหญิงก็เลยซื้อมาฝากป้าพรกับป้าเอี้ยว ยังกินอาหารเจอยู่นะคะ วันนี้หญิงกินข้าวหมูผัดพริกไทยดำค่ะ เจ้านี้เขาอร่อยนะคะ หญิงกินทุกปีเลยค่ะเพื่อนๆ ข้าวหมูผัดพริกไทยดำค่ะ กล่องกล่องนี้ห้าสิบบาทนะคะเพื่อนๆ อาหารเจก็ไม่ใช่ถูกๆนะคะ แพงเหมือนกัน เนี่ยค่ะ กล่องแค่นี้ห้าสิบบาทค่ะเพื่อนๆ หญิงก็คงไม่อิ่มเหมือนเดิมแล้วค่ะเพื่อนๆ หญิงก็เลยซื้อ ปอเปี๊ยะสดเจมาด้วยค่ะเพื่อนๆ กินปอเปี๊ยะสดเจด้วยค่ะ เนี่ยค่ะปอเปี๊ยะสดเจของเขาอร่อยเปี๊ยะสดเจของเขาอร่อยนะคะเพื่อนๆ ไม่ เส้นมันไอที่ห่อนุ่มเหนียวนุ่มค่ะ ไส้ก็โอเคนะคะเพื่อนๆ อร่อยค่ะเพื่อนๆ กล่องนี้ก็สี่สิบห้าบาทค่ะ ถึงได้บอกว่าอาหารเจก็ไม่ใช่ถูกๆนะคะเพื่อนๆ ก็อร่อยดีค่ะเหมือนดี